มาชุบบนนี้เพื่อนเราจะได้ไม่มีใครตีเราโดนเพื่อน โอเคไหม
โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนจะได้ไม่มีใครตีเราโดนฮะ รอใครตายอีกใครตายอีกเดี๋ยวชุบให้
มาชุบหรอ
มาเฮียวันนี้ก็คือแบบเฮ้ย โหลพี่อยากเข้าดาวแรงอ่ะ
มึงก็กูรำคาญ
อยากเข้าดาวแรงอ่ะพี่
ก็เสลยเฮียอะไรอ่ะ
เอาคุยอะไรคุยลูกกะหรี่ยัดแม่สัตว์
ใครเพื่อนมึง
กูด่ามึงไงไอ้สัตว์
ใครเขาเพื่อนมึง
โทษ
กูปวดขี้กูปวดขี้
โทษ ไอ้เฮียคุยโอ้พูดเบียวจริงอะพวกกี้เบียวจริงไอ้อะมันไอ้พวกกี้เล่นเลยวะโหล โหล
เออเดี๋ยวมาแป๊บเดียวไปข้างน้ำมัน
คุยเสียงก็อ้วนไอ้ลาวขยะ
ด่าพ่อมึงไอ้เหี้ยยูซี่มึงจะเล่นโปรเลยไอ้หน้า
กูจะอุ้มพี่กู
คุยอุ้มหาพ่อมึงเหรอคุย
ผมก็มีหัวใจนะพี่ไปอุ้มใครอ่ะ
อ่ะเสือคุย
โอ้กูไม่อุ้มใครละเหี้ย
เฮียพวกโง่ๆไอ้เฮียพวกเล่นเกมพวกเบียว
เฮ้ยไอ้ซิกซิกเนี่ยปาก
พ่อมึงอะคุยลูกหลีตายไป โอเคผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปพี่ก็ขอฝาก สีนวลนะครับผมไม่ได้อ้อมกอดเอ้ยนะครับผมไม่รู้จะพูดที่อะไรนะก็จะขายเป็นพวกแบบ Valorant พวกแบบ FiveM พวก CMD นะผมแล้วก็พวกปลดแบนก็คือร้านปลดแบนเนี่ยคือขึ้นชื่อนะผมว่าคือแบบโนหนึ่งอ่ะสีนวลอ่ะคือปลดแบนแบบชิลจัดนะผมเห็นว่ามีพวก BT Server ปลดแบน TX Admin อ่ะคือแบบ โคตรโหดอ่ะแล้วก็มีพวกแบบ CMD นะผมก็สามารถมาเลือกซื้อได้ใต้ description นะผมก็เริ่มต้นราคาที่ 20 บาทนะผมพวกโปร Valorant พวก CMD ก็ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทนะผมดูไอ้เหี้ยคือแบบสาบานได้เลยแบบคุ้มมากนะผมดูดิไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยต้องคุ้มทั้งเยอะรีชง ReShade ก็มีนะผมคนดูก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะผมเนี่ยพวกหมวดหมู่ Valorant ก็มีนะผมเริ่มต้นแค่ 25 บาทนะผมถาวร49คือแบบคุ้มมากนะผมอันนี้ก็เป็น Discord เขานะผมก็คือแบบบริการตลอดอ่ะคือแบบตอบตลอดนะผมคือแบบสอบถามอะไรได้หมดแล้วผมก็นี่นะผมโปรแกรมก็มีประมาณนี้นะผมมี V พง VIP นะผมก็ฝากด้วยนะผมเด็กๆเฮียซื้อกันเยอะๆนะเขาจะได้จ้างกูอีก หรอเพื่อนเพื่อน เพื่อน โหลใช่66ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ครับเฮียขับรุ่นป่ะ
เฮียพ่อมึงอ่ะคุยลูกหลีเฮียโอ้ยขอโทษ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 เพื่อนขอโทษ
กะหรี่สัตว์
กะหรี่พ่อมึงอ่ะคุย โหดโหดเหรอได้โหดโหดกูไม่โหดอ่ะตัวกูโปรยเฮียหรอเชื่อโหดไปไดมันเฮดไอ้แก๊งโง่หรอเชื่อโหด66ไหม เอาคุย
อะไรของมึง
อะไรพ่อมึงอ่ะ66เปล่า
คุยอะไรพ่อมึงตายเหรอคุยอะไร
พ่อมึงอ่ะคุยพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะคุย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอาเดิมพันที่อะไรเดิมพันดิ มาดิเดิมพันดิมาเดิมพันดิมาเดิมพันดิมาเดิมพันดิเดิมพันดิมาเดิมพัน ไอ้คุยไอ้เดมอนเฮดมันร้อน เอามาเดิมพันดิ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 มาเดิมพันมาเดิมพันดิคุยโหลเดิมพันเปล่าเดิมพันเฮดโหลเอาเปล่า
ควายเฮียเล่นโป
โปคุยอะไรสัตว์ pro player เฮีย
กะหรี่หีช็อกโกแลต
อะไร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 มึงด่าเป็นคำเดียวเหรอ ด่าเป็นคำเดียวเหรอฮะด่าเป็นคำเดียวเหรอควายมันทำเฮียอะไรโหล
โหลโหลพ่อมึงไงควายคุยอะไรอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพ่อมึงไง
คุยอะไรจะเจ้าเล่นเมื่อไหร่จะเจ้าเล่นเมื่อไหร่
มาเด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 
มาเดสัตว์ลงห้องมาเดคุย
มาเดห้องไหนห้องไหนอะห้องไหนอะ
มาเดมาเดมาเดลงมาเด
ฮะ ห้องไหนอะโหลห้องไหนอะ
ห้องไหนพ่อมึงมาหาดิควาย
หาไหนอะหาไหนอะหาแม่มึงเหรอแม่อยู่ในซ่องอะแม่อยู่ในซ่องอะคุย
กากไอ้เหี้ยเสือกเล่น
หาแม่มึง
คุยแม่อยู่ในซ่องอะแม่อยู่ในซ่อง
คุย
แม่มึงอยู่ใน
เอาคุยมึงตีกูตายเปล่าตีกูตายเปล่าโหลตีกูตายเปล่าโหล
คุยอะไรอ่ะเหี้ยก็มึงเล่นโปรไอ้ขยะ
โหลตีหาพ่อเหรอคุยตัวก็ตัวเดียวกันยัดแม่เหี้ย
คุยอะไรอ่ะคุยอะไร
คุยล่ะคุยโง่คุยล่ะคุยอะไรสัตว์คุยอะไรล่ะโหลคุยล่ะ
คุยอะไรอ่ะคุย
เอาแล้วตายเปล่าแล้วกูตายเปล่าโหลแล้วกูตายไหมแล้วกูตายไหมเอาแล้วกูตายไหม
โง่
บอกอันเงี้ยเงี้ยหนึ่งหนึ่งกูเปล่าหนึ่งกูเปล่าฮะหนึ่งอะไรไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ยควายแรปเปอร์มาจากโอบล็อกวะเนี่ยโหลควายบ้านมึงนั่งจะนั่งอยู่ในบล็อกไอ้ควาย
มึงจะเดินเปล่า
มาเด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 มามามา
ลงห้องดีลงห้องดีลงห้องดี
ลงมาลงมาลงมาห้องนี้นะ
ควายเหี้ยยังเล่นโปรอยู่เลยมึงแชร์จอเล่นไหมล่ะ
โปพ่อมึงอะคุยนะดิแชร์จอเล่นแชร์จอเล่นได้หมดแชร์จอเล่นได้หมดแชร์จอเล่นได้หมดเล่น
หมดเฮียหล่อแล้ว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 
หล่อแล้วหล่อแล้วใส่เดมอนเฮดอะหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้วตั้งชื่อมาสเต็มยศเลยนะไอ้เหี้ยตั้งชื่อมาสเต็มยศเลยนะไอ้คุย
คุยอะไรคุยอะไร
ตั้งชื่อมาสเต็มยศเลยนะมึงเนี่ย
คุยอะไรก็กูไปเล่นโลเพมา
ไอ้เบียวคุยเบียวโลเพเหี้ยเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาแม่มันก่อนแม่มันโทรตาม
แม่มึงอะลุยกะลี
อะไรครับพี่
เล่นไหมครับเล่นไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่คนโทรหรอโอเคครับโอเคครับ โรเล่นเล่นเล่นไม้มานายบอกหาพ่ออีอ้วนนี่ฮะคุยเอาเห็นป่ะเนี่ยคุยเบ้าแม่งเสือกตีกูเหี้ยอองมันอ่ะ <laughs> มันตีกูตายวะคุยฮีโร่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 โหลฮีโร่ฮีโร่
ลูกกะลีเหี้ย
เฮ้ยฮีโร่ฮีโร่มาจากไหนเนี่ยโหลฮีโร่มาจากไหนเนี่ยโหลต่อยไหมนายต่อยไหมนายมาต่อยด้วย
ต้องเสือกได้แต่
เอาคุยอยากต่อยอ่ะมาเดมาต่อยเราเนี่ยมาต่อยเป็นมะเนี่ยโหล
ต่อยด้วย
ต่อยเฮียไอสัตว์คุยมึงอ้องมะเนี่ยลูกหลี่คุยโหลเพื่อน เพื่อนเย็นเราเปล่าเพื่อนหรอนายเย็นเราไปเนี่ยพวกเล่นโปไอ้เฮียควายมึงจะโปหาพ่อมึงอีกหลี่ควายมาเดี๋ยวเฮียมีคนบอกว่ากูเล่นกูชอบจอสั่นนะเว้ยเนี่ยกูไม่สั่นแล้วมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวควายอย่างควายเฮียแล้วกูเล่นเองกูเล่นเองอีนี่กูเล่นเองอีนี่กูเล่นเอง
โอเคเพื่อนกูไป
ไปมึงมากูมาอีควายมาพวกงูๆเนี่ยเฮียพวกติดเกมไอ้ควาย
เอากูแตก
พวกติดเกมเนี่ยเอาไปดิควายไปคนละไม้คนละไม้พอพวกมึงอ่ะ
ก็ทางการ
เฮ้ยมาดิมาดิมา ลีหาพ่อมึงเหรอควยล้มเลยสัตว์ มา เฮ้ยมึงเล่นมีปากมีเสียงกันดิเว้ยมึงเล่นเหี้ยของมึงเนี่ย มาเพื่อนมากลัวเองกูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเองพวกนี้กูเล่นเอง แตก แตก แตกควยที่หมูควยไม่แตกไอ้สัตว์ สวยเพื่อนสวยเพื่อนตีนไปตีนไปแตกควยโง่ควยอย่างฟรีพวกมึงอ่ะ แตก แตกโอ้ควยมึงรีบตีนดิดิเคี้ยเนี่ยควย มาหนึ่งหนึ่ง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 มา เฮ้ยมันไม่รู้ว่ากูเล่นโปรวะ เฮ้ยมึงรีบรีไปไหนวะฮัลโหล ควย
มึงถามมันสิกูจะรู้มันเนี่ย
อ๋อแล้วกูถามมึงเหรอ กูถามมันไม่ถามมึงควยตัวฟรีไอตัวฟรีควยตัวฟรีไอ้ควยพวกตัวฟรีควยพวกตัวฟรีพวกลูกหลียัดแม่สัตว์มาดิมากูวะ ไอ้เหี้ยมันตีนวยวะพวกความแรงไงฮะควย
ชุบหน่อย
โอ้อย่างกากพวกมึงอ่ะควยตีกันเองควยสาบานเล่นเล่น FiveM มาพวกมึงกากสุดเลยฮะ ควย
บูทขอบูทขอบูทเพื่อนขอบูท
บูทอะไรวะบูทเหมือนคลิป
นี่ไงบูท
จัดการให้เพื่อนมึงจัดการเลยโหลตีเพื่อนกูหาพ่อหัวสัตว์ โอ้ยมึงรีบรีไปไหนเนี่ย เจอคนหมักไม้หลายตาเต็มไปหมด เอามันเพื่อนเอามันเอามันเพื่อนควยแตกควยแตกอีโง่ <laughs> กูเล่นมายังไม่ตายอ่ะ มันไม่มีพวกนั้นเลือนเลยไอ้ควย มาดิสัตว์ ตีหาพ่อของควยลูกหลีเฮีย <laughs> แบบนี้นะ ควยคอมกากคอมกากเมื่อกี้คอมกากเพื่อนมาแล้วควยเอ้ยคอมกากไอ้ควยตกแมปเลยเมื่อกี้ มาเพื่อนมา
มาปิดให้ปิดให้ตัวนี้ป่ะเลย
เดี๋ยวชุบให้เพื่อนชุบให้ กูรู้แล้วกูเล่นยังไงดี รออย่างงี้พวกมึงเล่นกันเลยนะเดี๋ยวกูรอชุบเพื่อนเดี๋ยวกูรอชุบใช่ไหม เดี๋ยวกูรอชุบเองเพื่อน แต่ว่าคนไหนแต่มาเพื่อนกู หลงนี่เพิ่งรีบตีดิ เราชุบเองเนี่ยชุบเองเนี่ยชุบเอง มาชุบบนนี้เพื่อนเราจะได้ไม่มีใครตีเราโดนเพื่อน โอเคไหม
โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนจะได้ไม่มีใครตีเราโดนฮะ รอใครตายอีกใครตายอีกเดี๋ยวชุบให้
มาชุบรอให้เลยสัตว์
ใครตายอีกใครตายอีก โอ้ยงูกุลอย่างควายเลยเฮ้ยเอ้ยขึ้นมาขึ้นมา ควาย วิวสวยป่ะเพื่อนบนเนี่ยบนอากาศมันหนาวนะเพื่อนข้างบนมันสูงอะ ไอ้เหี้ย
หมู
มาเพื่อนมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
มึงบูทบนใส่หัวเพื่อนกูแตกอ่ะ
เมื่อกี้มึงพากูไปไหนเนี่ยมา
กูไปเพื่อนไปชุบเพื่อนพาไปชุบ
โอ้รีจริงด้วยเนี่ย
ฮัลโหลมึงวิ่งช้าจังวะวิ่งช้าจังวะเพื่อนวิ่งช้าจังวะวิ่งช้าจังวะ
โอ้ยมึงจะว้าหาโคตรแม่มึง
เอาคุยเลยละสัตว์เอาอีเหี้ยเนี่ย
สัตว์
คุยเล่นโง่เสือกร้องไอ้เหี้ยคุยคอมกูแรงไง
แรงบ้านพ่อมึงอะมุดดินขนาด
พ่อมึงอะ
คุยหีมากเหรอไอ้เหี้ยมุดแต่ดินอะ
มุดน้ำคุยเลยหีเหี้ยเหี้ยคุยหีมึงดำไอ้สัตว์โหลมึงข้ามดิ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 
หีกูยังอะอีสัตว์ที่ควยมึงดำกูยังไม่ว่าเลย
อะไรมึงเคยเห็นเหรอโหลมึงเคยเห็นเหรอ
มึงถ่ายมาดิ
ถ่ายพ่อมึงอะสัตว์
วาย
โอ้ควยอีเหี้ยนี่ควยมันตัวอ้วนอะตีไม่โดน
ทำเหี้ยอะไรอีอ้วน
โอ้ยด่ากันแรงเกินโหด่ากันอ้วนเลยเหรอ
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิได้อีเหี้ยนี่กูจะตามล่ามึงไอ้ควายกูเกลียดมาก
เพื่อน
เดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวทีมให้เพื่อนมาเดี๋ยวทีมให้
อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ทีมดิเพื่อนทีมดิ
โอ้เพื่อนไม่ทันว่ะ
ทันทันเพื่อนทัน
ไม่ทันว่ะเพื่อนต้องบูทแล้วเพื่อนต้องปิดเองปิดสกอร์เองแล้วเพื่อน
โอ้ควยพวกมึงเลยพูดมากไอ้ควย เดี๋ยวชุบให้เพื่อน ไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัวข้างบนอากาศมันหนาวเพื่อน เดี๋ยวอีเหี้ยเนี่ยโดนกูไอสัตว์
ไอ้หมวกไอ้เหี้ย
อีผู้หญิงไอ้ควายมันด่ากูเมื่อกี้ โหลอีผู้หญิงมึงอยู่ไหนวะ ตัวไหนวะ มากูมากูมา
มึงจะมุดหาแม่มึง
มากูมา มากูมาสัตว์ ควายไม่มีใครแย่งศพมึงเลยมึงดูดิควายมีแต่คนเกลียดมึงอะ
มึงเคยตายบ้างปะไอ้
ควายพาเดี๋ยวพามาขังเรามาขังเราพามาขัง
มึงตาย
เดี๋ยวพามาขังกักศพไงกักศพมันต้องกักในคุกนะเว้ยเฮีย ไป ควาย รอเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว เอาควายรีบรีไปไหนไอ้เฮีย
ปุ๊บมาปั๊บมันรีเลย
ไหนวะมันไปไหนวะ
ว่ามาหาพ่อมึงเหรอมึงไม่
ควายแล้วมึงตีกูโดนไหมแล้วมึงตีกูโดนไหมแล้วตีกูโดนไหมแล้วตีกูโดนไหมฮัลโหลแล้วมึงตีกูโดนไหม
แล้วมึงก็รู้เนี่ยมันจะโดนไหมไอ้สัตว์ไม่น่าถามเลย
โดนควายควายไปลิตร100 บาทไอ้เฮียควายซื้อใหม่ได้อ้วน
เรื่องของพ่อมึงเหรอไม่ใช่พ่อกู
ไม่ก่อนจะโดนแบนขอคอเสียวด้วยได้ไหม ฮะ
พูดแล้ว
พูดอะไรพ่อมึงอะสัตว์ โอ้ควายกูยังไม่ตายเลยควายเอ้ยควายทำไงให้กูตายทำไมกูตายเลยทำไมกูตาย
มึงตายมึงก็เก่งแล้วเพื่อน
ใครเพื่อนมึงฮัลโหลใครเพื่อนมึงฮะ
เรื่องของมึงเหรออีหน้าควายดำ
ใครเพื่อนมึงไอ้เหี้ยใครเพื่อนมึง ควายอย่างกากเลยขนาดกูไม่เล่นโป้เนี่ย
อีทอแหละ
โหลโอ้ควายโคตรโอ้โหโง่โง่จริงโง่จริงสีฟ้าโง่จริงไอ้ควาย อีเหี้ยนี่ก็ตีเหี้ยลักหนาไว้สัตว์ ผมไปแบบแล้วกูเสกปืนมันยิงแม่งเลยอ่ะ
เจนเพื่อนเจน
เอาใจเย็นเหรอใจเย็นเหรอโอเคเพื่อน
ใจเย็นเพื่อนนี่ก็พอแล้วเพื่อน
คุยเอ้ยผู้หญิงมันไปไหนออกเกมมาเหรอไอ้เฮียคุยนั่งสารปะ
เห็นกูไหมล่ะอีหน้าหี
หรอคนนี้เมียกูคนนี้เมียกูไปกระตีนี่เฮียเนี่ย มาเธอเคยเห็น
ไอ้เหี้ยกูด่ามึงแป๊บเดียว
เธอเคยเห็นดาวบนฟ้าปะเธอเคยเห็นดาวบนฟ้าปะเดี๋ยวเราพาไปดูดาวเนี่ยพาไปดึงดาวบนฟ้าเนี่ยเธอดูดิ
กูด่ามึงไม่กี่คำกูภาษาเงียบ TikTok แบน
ควายเบื่อพวกดาว TikTok ไปเฮีย
ไอ้เหี้ยมาเธอสเต็ปกูชอบไปสัตว์
ยังใช่ไหมตอนที่เธอโทรหา
เรียน BU แล้วเธออยู่ปีไหนอ่ะ โหลเธอมานี่มา
ทีหลังหาแม่มึงเหรอ
เอาคุยสัตว์
ชอบลุมกูวะโอ้เป็นอะไรมันชอบลุม
มาหนึ่งหนึ่งกูบ้าหนึ่งหนึ่งว่านะปิดโปรอ่ะ
สวยคน
ตายนะอย่างนี้ตายนะหลงปิดเองปิดเองปิดเป็น
ปิดอะไรมึงดูคลิปไม่จบมึงปิดไม่ได้หรอก
มาดิมาดิดูคลิปไม่จบ
แล้วมึงจะแทงขัดกูทำไมวะเพื่อน
คุยแล้วมึงคุยอะไรล่ะฮะมึงคุยอ่ะแล้วเป็นคุยอะไรล่ะแล้วเป็นคุยอะไรไหม
แล้วมึงเป็นคุยอ่ะ
แล้วมึงเป็นคุยอะไร
คุยอ่ะ
เดี๋ยวกูรีให้เดี๋ยวกูรีให้พวกมึง
แล้วคุยอะไร
แล้วมึงคุยอ่ะ
แล้วคุยอะไรไอ้เหี้ย
แล้วมึงคุย
เอากูว่าล่ะต่อยกูนอกเกมเปล่าเหรอ
มาเดตัด
เหรออยู่แถวไหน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 
พระประแดงมาเด
มาเดมาเดกูอยู่พระประแดงเนี่ยอยู่พระประแดงเนี่ย
มาเด
คุยกูอยู่ตรงหน้าอยู่ในใจเสมอ
โอ้ยเหี้ย
ควายมึงแดกเหี้ยที่ปากไอ้สัตว์ควาย
แดกแม่มึงอยู่ไง
เอากูแดกแม่มึงเข้าไปเหมือนกันอ่ะ
ดูตี โอ้โดนเหี้ยนี่เลยสวยสวย
สวยพ่อมึงอ่ะสัตว์
แม่มึงเอา
ที่หลังตายกูที่หัวไม่ตาย
อะไรอะไรทำไรทำไรทำไร
อีสัตว์
อย่างควายเลยอย่างควายเลยมึงอ่ะเดี๋ยวมาชุบชุบชุบมาหน่อยเพื่อนชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
ไม่ต้องตีหรอกไงก็ไม่ตาย
ควายสกอร์จะเท่ามันแล้ววะเพื่อนควายมันไม่ไหวกับเราจริงนะเว้ยอ่ะพวกนี้โคตรกากเลยอ่ะ
ไอ้หมวกมันร้องมึงคิวคิวอีโมอ่ะมึงทะลุคิดขวา
คิวอีโมพ่อมึงอ่ะควายยุคสมัยไหนแล้วควายบอกคิวอีโมอ่ะ
เขาเทกัน
เออควายบอกคิวอีโมกูรั่ว โหลตีหาพ่อมึงเหรอ
ตีแม่มึงอยู่ไหม
เฮ้ยเหี้ยสกอร์นำสกอร์เท่ากันแล้วสกอร์เท่ากันแล้ว ควายโหดจริงๆเหี้ยกูเนี่ยเล่นเก่งสุดแล้วเนี่ย โหลหมวกมานี่ดิหมวกมานี่ดิ แว่นมานี่ดิแว่นมานี่มาแว่นมานี่มาแว่นมานี่มาเร็วๆแว่นมานี่มา โหลแว่นมานี่มาแว่นมานี่มา แว่นมานี่มาเร็วแว่นมานี่มา
อีควาย
ควายพ่อ
ดูดิ ควายแม่มึงอ่ะ
หัวกูแข็งจัดไอ้ควายความแรงเนาะธรรมดาไอ้เหี้ย
ความแรงพ่อมึงอ่ะมุดกินขนาดนี้อีหน้า
มุดพ่อมึงอ่ะ
มุดไม่
เฮ้ยโหลอีโมนดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีแต้ว
ควายอีไหนชื่อแต้ววะ
ไม่เอากูบินอีกนะ
หลงมึงไลฟ์อยู่ปะเนี่ยมึงไลฟ์อยู่ปะเนี่ยมึงไลฟ์อยู่ปะเนี่ย เอาเหี้ยกูหาย เอาเงี้ยได้กูสั่งทีมเองนะเพื่อนกูสั่งทีมเอง ตีมันตีมันตีมันเดี๋ยวกูรอชุบให้เดี๋ยวกูรอชุบให้มึงตีมันนะ
ไอ้เหี้ยนี่ no clip ไอ้เหี้ย
no clip พ่อมาไอ้สัตว์กูสั่งการอยู่เดี๋ยวเขาชุบให้เธอ โหลปกตินี่กูชุบเมียกูเอง
เออเพื่อน
เฮ้ยอย่าตีดิควายตีหาพ่อมึงเหรอ
ตีไปมึงก็ไม่ตายหรอกมึงจะบ่นทำไมไว้หมวก
ควายมันขัดขากูไงไอ้เหี้ย
ไม่พูดละ
โอ้ยเหี้ยหมวก no clip
รอแกนึกเองแล้วกัน
อะไรกูชุบร้อยอ่ะ
ไอ้หมวก no clip ไอ้เหี้ย
no clip อะไรยังไม่ดูคลิปอะไรเลย
มันกด no clip
กูดูคลิปอยู่กูดูคลิปโป๊อยู่ไอ้สัตว์บอก no clip เหี้ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวสัตว์มาเดี๋ยว เอ็งไหวกับพี่ไหมเอ็งไหวกับพี่ไหมพี่ต่อยให้ได้นะเอ็งไหวกับพี่ไหมเอ็งไหวไหมพี่ถาม เอ็งไหว
เออเธอไม่ชอบเพื่อนเรา
แล้วมึงถามเขายังว่าเขาชอบไหมเขาถามเขายังว่าเขาชอบ
ชอบเธอได้ปะ
ฮะ
เยส
ควยบ่นกันหาพ่อมาสัตว์ หรอเธอหรอเธอ
ไม่หรอก
หรอเธอมีผัวยังอ่ะ
ฮะ
มีผัวยังอ่ะ
เห็นปะเธอมีคนมาเข้าหาเราไม่ทำแล้ว
อุ้ยสกปรก
ไม่อีนี่หน้ามันทุเรศเลยมันอ้วนนี่มึงชอบมันลงไงวะ กูตกนะใครรับผิดชอบนะ เฮ้ยสนามบินล่างเวอร์4
ครับผม ไม่ใช่
test อะไรบ้างพี่ test อะไรบ้าง
มีดไม้อย่างละเป็นครับพี่ชาย
มาครับมาครับมาไม้ก็ได้พี่มากี่ win นะพี่
5 win ครับ5 win พอ
ครับผม แต่กูด่าแม่งด้วยอ่ะมาครับมาพี่ครับเล่นกับใครพี่เล่นใครพี่เหรอ มาครับพี่ แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่มีคนโทรมาพี่แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> มีคน
คุยกันไหมเดี๋ยวผม test อีกคนนะ
มาผมตัดแล้วมา <laughs> คนโทรมายังกูรวยสัตว์ เอ้ยทำไมตัวมันเงี้ย เฮียมันเก่งอะเนี่ย <laughs> มันจะร้องปะวะ ไอ้เหี้ยที่โปปะตีไม่แตกวะ โอกากอะไม่เล่นเนี่ยละ หรอน้องอย่าไปเข้าเลยแก๊งกากไอ้เหี้ยแก๊งกากเว้ย มัน <laughs> ไม่แตกไอ้สัตว์ซิกอยู่ไหนในใจเสมอเว้ยหรออันนี้ test แก๊งปะ test แก๊งปะพี่ test แก๊งไหม ใช่ test แก๊งไหมครับใช่ test แก๊งไหมครับ ใช่ test แก๊งไหม แทงหาพ่อหมอควย ถามว่าใช่ test แก๊งไหมถามว่า test แก๊งเปล่า
ก็ใช่ไงแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
ควยเสียงไม่มึงโอ่งอ่ะไม่อยากเข้าแก๊งได้ละ
แล้วเป็นอะไรมึงไงกระจอก
เป็นไรไม่เป็นไรหรอกไอ้ควยเป็นผัวแม่มึงอ่ะ โอ้ ตีหาพ่อขยันตีจังไอ้เหี้ย สัตว์ ก็ไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่ค่อยเต็มระบบไว้เหี้ยก็แบบรอคลิปหน้านะครับผมแบบจะไปเล่นประเทศ roleplay แล้วกันเด้อเจอกันเด็กๆฝากด้วยนะครับผมเจอกัน